สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นรอบที่ เก้า นะของ Ashened ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปุ๊บก็หมดชาร์จแล้วเดี๋ยวก็ไป deck ใหม่นะ เพื่อที่เดี๋ยวเตรียมรอรับแพ็คใหม่ที่กำลังจะเข้ามาครับ มันน่าจะเวลาเนี่ยพอดีพอดีกันเนาะก็ตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ มือแรกก็ค่อนข้างดีครับ มือนี้ถือว่าใช้ได้นะ มีทั้งแม็กซีครับ มีแมงกะพรุน ถ้าฝั่งข้ามเล่นปุ๊บแล้วเราปา resolve หมดเนี่ยก็โจขึ้นมายับยับนะ แล้วก็มีมังกรครับ มีเป็นชี้นิ้วด้วย แล้วก็บอนไฟครับ บอนไฟเสิร์ฟผู้หญิงเล่นต่อนะ มีชี้นิ้วคอยช่วย ถ้าฝั่งข้ามเล่น field ครับ เรามีมังกรนะระเบิด field แล้วก็ลงไปขวางได้อยู่นิดๆหน่อยครับ ก็ตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ เป็นโมเวทนะ โมเวทก็มีใครอะปกติแล้วโมเป็นอันนี้เรโบบิตนะ แล้วก็ search field ครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าฝั่งข้ามจะ search เป็น field อะไรนะ search เป็นคิสบีครับ แล้วก็เป็นฮอลัสนะครับ ฮอลัสก็ค่อนข้างยุ่งยากนะ เพราะฮอลัสมันจะสเปรย์จากหลุมใช่ไหมเพราะงั้นไอแมงเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ผลอะไรครับ แต่ว่ายังไงฝั่งข้ามก็ต้องมีการ normal จากมืออยู่แล้ว ขั้นต่ำทีหนึ่งนะ เพราะงั้นเราปาเป็นไอแมงนี่ไปก่อนเลยปาเสร็จปุ๊บ ถ้าฝั่งข้ามตกใจปุ๊บแล้วใช้เป็นชี้นิ้วหรือว่าเป็นอุลาลายเงี้ยแม็กซี่เราได้ resolve นะ เพราะแม็กซี่คือของจริงใช่ไอ้นี่อาจจะได้จั่วบ้างไม่ได้จั่วบ้างครับ แต่แม็กซี่จั่วทุกดอกนะ อ่ะตอนนี้ทางสะดวกครับ แล้วฝั่งข้ามแปะเป็น field ของฮอลัสเลย แล้วก็แม็กซี่ซ้ำครับ เพราะเมื่อกี้ตอนปาแมงกะพรุนนะเขาไม่หือไม่อืออะไรเลยนะ เราก็ปาได้ครับ น่าจะทางสะดวก อ่ะ resolve ครับ ตัวนี้น่าจะจั่วแบบเบิ่มๆนะ แล้วก็เอฟเฟกของ field ฮอลัสครับ ก็กดใช้ปูชาแล้วก็จะ search หนึ่งตัวแล้วก็ยัดหนึ่งนะ ตอนนี้เรามีมังกรครับ ระเบิด field ทิ้งเลย ไม่ให้ search ขึ้นมืออะไรจะยุ่งยาก แต่ถ้าเกิดฝั่งข้ามถือลงอยู่ก็ตัวใครตัวมันนะไปครับ แล้วก็เอาเป็นเอเลนมาเซตครับ เอเลนมาเซตเนี่ย ถ้าเกิดเป็นตาที่เราเริ่มก่อนเราจะเอาขึ้นมือใช้เพื่อเซตหลอกใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้ถ้าฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ เราเอามาเซตได้เลยนะ พอเข้า turn เราปุ๊บเนี่ยเราได้เปิดปุ๊บแล้วก็บุกได้เลย น่าจะดีกว่า แต่ว่าตรงนี้เรามีแม็กซี่กับไอ้นั่นใช่ไหมแมงกะพรุนใช่ถ้าเกิดระหว่างทางครับเราโจเป็นอิมเปอร์ขึ้นมาเงี้ยมันก็จะขาดทุนนิดหน่อยแหละโอ้เป็นเฮลเมนต์ฮอลลัสนะ น่าจะแบบคลาสสิกสุดๆครับ ตรงนี้แล้วก็จั่วซ้ำเป็นแม็กซี่นะเพิ่งเฟี้ยงกันเมื่อตะกี้นะ โมครับเป็นฮานิสนะฮานิสฟิวชั่น ออกเป็นคิคาร์ลอสก็โจเบิ่มๆครับจั่วเป็นฮีโร่นะจั่วตัวปัญญาอ่อนนะตรงนี้ โมต่อครับเป็นเทเมคาชานะเทเมคาชาก็ถ้าตกหลุมโมสองใบ โมเจอเป็นที่คาวครับที่คาวก็ถ้ามันตกหลุมครับสเปรย์เพอร์ฟอร์เมตหนึ่งตัวก็คือตัวเองใช่แล้วก็เจ็บหนึ่งพันอ่ะตัวนี้จะดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดฝั่งข้ามชงของไปเยอะแยะไงแล้วเขาแบบดันเผลอลิงก์มังกรเราทิ้งเนี่ยมังกรจะได้ระเบิดบอร์ดเลยนะน่าจะพอเคลียร์บอร์ดได้บ้างแหละ แล้วก็ไปต่อครับเอฟเฟกของคีคาร์ลอสนะก็ชี้ monster หนึ่งตัว พวกทีละเมนต์น่ะบนมือหรือหลุมครับสเปรย์แล้วก็ส่งนะก็คือส่งตัวเองแหละจะได้โมเพิ่มอีกห้าใบใช่ไหมแล้วก็คาชาทีละเมนครับถ้าสเปรย์จะได้โมสามใบ ก็จั่วครับโอ้โหจั่วตัวปัญญาอ่อนนะ ตรงนี้ฝากค่าโมต่ออีกแปดใบครับ resolve เลย โอ้ตัวนี้ได้เป็นเกียวโดเลยนะ อีกห้าใบครับก็ยังดีนะไม่เจอชิเลนครับแต่ว่าเจอเป็นซูลิกแทนนะซูลิกถ้าเกิดตกหลุมด้วยการ์ดเฟกครับจะได้ search monster Tearlament หนึ่งใบขึ้นมือครับก็คือชิเลนแน่นอนนะ แล้วก็สเปรย์ได้ฮะโม่สามสเปรย์สเปรย์ครับ เอาทิ้งมือหนึ่งใบแล้วก็โม่สามครับทิ้งเป็นฮอลโลนะครับฮอลโลเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงครับเพราะว่าปกติมันจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับเพราะที่เขาเป็น deck ธาตุแบบล้วนๆใช่แต่วันนี้เขาผสมมาน่าจะดีนะไอ้นี่ถ้ามันตกหลุมครับเขาจะได้โม่ตามจำนวนธาตุที่ต่างกันครับตรงนี้คือสามธาตุได้โม่เพิ่มอีกสามใบนะก็ค่อนข้างแย่ครับ อ่าแต่ว่าเดชะบุญครับ เมื่อตะกี้ชิเลนครับมันสเปรย์ใช่สเปรย์จากมือแล้วก็มีการสเปรย์ครับสเปรย์จากมือแมงกะพรุนจวนหนึ่งแล้วก็สเปรย์แม็กซีตัวอีกหนึ่งครับได้มาสองใบนะได้เป็นอุลารามาด้วยซึ่งดีมากๆครับตรงนี้เราปาขัดไอฮอลโลได้เลยครับไม่ให้โมเพิ่มแล้วเดี๋ยวจะยุ่งยาก ในเกตเลย รีโซครับ อ่ะแล้วตรงนี้อ๋อโมเจอไปนี้ด้วยนะเมตาโฟฟิชันครับถ้าการไม่ยุ่ยหลุมสามารถเอามากับคอเด็กแล้วก็โจหนึ่งได้ โจเพิ่มครับ โอ้เอ็กซีต่อนะเป็น ไอตัว เอ็กซีนี่มันเป็นถ้าเป็นอย่างเงี้ยน่าจะเอามาจั่วป่ะเพราะมันข้ามดอเฟสถัดไปครับจั่วสองทิ้งหนึ่งได้เลยนะแบบเพิ่มมืออะไรอย่างนี้ ทอสองครับ โอ้ไวรัสด้วยโหโคตรเลวร้ายถ้าโดนเข้ามานี่จุ้งเหมือนกันนะเพราะว่าเราจะจั่วเยอะใช่ไหมล่ะแล้วก็เป็นไคจูครับไอหมอนี้ deck เริ่มน่าสนใจนะเขาจะใส่มาหลายอย่างค่ะแล้วมีทั้งฮอรัสใช่ไหมแล้วก็มี Tearlament แล้วก็ไคจูเต่าที่เป็น combo โอ้โหเลยจะเชื่อนะแต่ว่าตรงนี้โชคดีครับที่เราไม่มีมอนนะฝั่งข้ามลงไคจูเต่าไม่ได้ครับพองานจะไม่โดนแบบในเกตนะ ลิงก์ต่อครับเป็นลิตเติ้ลไนท์นะ ลิตเติ้ลไนท์ก็ข่าวซวยมาแล้วนะไอเอเลที่กล่าวว่าจะมาเซตความไม่ดีของมันนะคือแบบว่ามันโชว์ให้ว่าเราเซตอะไรไว้เงี้ยฝ่ายข้ามรู้ปุ๊บเขาหาฮาเคียละพอเอเลไม่อยู่ปุ๊บเนี่ย ขาบุกเราก็จะลำบากขึ้นนิดนึงแต่ว่ามันก็จะดีตรงที่เราก็ยังสามารถใช้อีเปอร์ได้เลยนะพอบอร์ดเราจะโล่งแล้ว เจ็ดครับทิ้งมือ อาดีพีได้ระเบิดบอร์ดครับเขา synchro ครับเป็นบาลอนนะอันนี้ก็ความย่ำแย่มาครับ ดันเก้าดาวนะแล้วฝั่งข้ามมี tuner หนึ่งดาวปุ๊บขึ้นเป็นบาลอนได้เลยนะแต่ว่าตรงนี้มังกรระเบิดปุ๊บเนี่ย อ่าเขาก็เลือกได้หลองสองอย่างครับจะเอาลิตเติ้ลไนท์รีมูฟบาลอนเพื่อหนีใช่ไหมหรือจะเอาบาลอน negate นะแต่ว่าปกติน่าจะใช้ลิตเติ้ลไนท์ warp หนีมากกว่านะเพราะบาลอนมันก็แบบ เก็บไว้ negate ตาหน้าได้ด้วย ตัวเบิ่มครับมังกรระเบิดเลย แล้วก็ warp หนีนะ ดีโซครับ อาทีก็ไม่ได้อะไรนะ แล้วก็เฟกของฟิลไคจูใช่ไหม ถ้าเกิดมีเคาน์เตอร์สามสามเม็ดหรือมากกว่าครับก็ search ขึ้นมือก็เป็นไคจูเต่านะไอคู่นี้เก่งมากๆนะ มันว่าไงนะ อ่าถ้าเกิด ฝั่งข้าม Activate Card หรือ Effect ครับ นอกจากไคจูเต่าอ่ะสามารถถอดไคจูเคาน์เตอร์สองเม็ดจากไหนก็ได้ครับ negate นะแล้วก็รีมูฟทิ้งเก่งมากนะ แล้วก็ไอไอฟิลเนี่ยมันเก็บเม็ดได้สูงสุดน่าจะห้าป่ะ นี่เนี่ยห้าเม็ดนะก็คือ negate ได้สองทีครับแล้วถ้าเกิดมีการ์ดตกหลุมอ่ะมันก็จะเพิ่มเม็ดเรื่อยๆนะทำให้แบบ negate ได้เยอะมาก และความเก่งคือมัน negate ไม่ once per turn นะจะไม่ผิดก็คือแบบ negate แบบรัวๆเลย แต่ก็ถือว่าโชคดีครับที่แบบฝั่งข้ามลงไม่ได้นะเพราะว่าไคจูเราไม่มีไคจูนะ โดยฝั่งข้ามโปะหัว deck ครับแล้วก็สเปรย์เป็น ซอมบี้แคเรียครับแล้วก็โหยฝันร้ายนะเป็นปิดชีพการ์ดบนมือครับก็คือทิ้งหมดนะก็คือจะรีด deck ครับแต่ว่า คิดว่าไม่น่าจะหมด deck ได้นะเพราะถ้าเกิดมือเราเยอะฝั่งข้ามใช่ด้วยผลของไอ้แมงกะพรุนน่ะ ตอนจบ turn ครับมันจะเอามือที่มากกว่าครับยัดเข้า deck นะเพราะไงโอกาสที่เราจะ deck หมดอ่ะน่าจะยากนะ ทิ้งครับทิ้งหมดเลย แต่ก็ยังดีครับใบที่จั่วมาจะใบกากๆนะใบที่น่าเสียดายมีแค่บอลไฟกับชีนิวครับแต่ว่าบอลไฟช่างมาแล้วเพราะเราจั่วเพิ่มมาเท่าไหร่สิบสองใบครับมันต้องเจอตัวเล่นแน่ๆใช่ไหมก็เจอผู้หญิงครับก็น่าจะเล่นต่อได้แล้วก็มีดิบิรุด้วยไว้แก้บอร์ดนู่นนี่นั่นนะ โอ้โมต่อครับ โมเป็นชาดอบีดนะ แล้วก็ชาดอบีดตัวหนึ่งอ่ะเซตครับฮาเลย อ่ะเรียบร้อย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมครับอาจจะว่า ตั้งบอร์ดไม่ได้นะแล้วเราแบบแม็กซีกับแมงจั่วติดมาเงี้ยมือเยอะมากๆนะครับแต่ว่า ไม่ไอ้ด้วยผลของไอ้ตัวแมงกะพรุนครับสุดท้ายเราต้องยัดจากฝั่งข้ามมือเหลือเท่าไหร่สองใบใช่ไหมเรามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเราต้องยัดให้มากกว่าฝั่งข้ามหกใบก็คือต้องยัดสี่ใบนะก็ แต่ไม่น่ามีผลหรอกเพราะมือเราเยอะมากๆนะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็น Tearlament นะ Tearlament หกสิบใบครับแต่ว่า ส่วนตัวไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะ Tearlament หกสิบใบแต่ว่า เขาจะใส่หกสิบใบมาเพราะว่าต้องใส่พวก engine ด้วยนั่นนะ engine มีแบบพวกไคจูมีฮอรัสแล้วก็เป็นของแก๊งมันนะมีพวกนี้ด้วยไม่รู้ใส่มาทำไมนะแปลกๆดีเหมือนกันก็ไม่ได้ครับใบแรกเป็นเจสซิงคอนนะครับดอสเคปเปอร์ไอซอมบี้แคเรียครับแม็กซี่สอง ไอชิโนบิเนโคนี่เหมือนเป็น combo ของพวกซอมบี้ป่ะเป็น tuner อะไรมั้ง แล้วก็มีน้องเมดด้วยครับเอามาช่วยโม่นั่นแหละแล้วก็เต่านะเอาไว้เล่นเรโบบิทครับ ฮันนิส ทิคาวสโนสโนเหลือใบเดียวนี่โหชอบมากๆรู้สึกกับดีสุดๆกับการที่สโนเหลือใบเดียวนะไอตัวนี้แม่งโคตรน่ารำคาญเลยนะ แล้วก็เป็นชิเลนครับสองใบเรโนฮาร์ดเกลโดมูโดล่าครับชาดอบีดเดซูโดเฟนเลียยูนิคอนคาชาเทเลเมนต์ ไคจูเต่าครับแล้วก็เป็นพวกเซตฮอรัสนะเพื่อนๆมาครับใส่มาครบพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็เป็น ไอชาดอฮอลโลเมื่อกี้ครับปิดชีพนะเมื่อกี้กับปวดร้าวเหมือนกันนะ สุสานคนโง่ครับเสิร์ตต้องลบ เมตาโฟฟิชันก็ใส่มาจั่วเฉยๆนะแล้วก็นี้โมเว่ครับ กับตัดหญ้า พัดเก่าครับสองใบ กีฟแล้วก็เป็นพัดใหม่นะฟิลไคจูฟิลของคาชาครับฟิลฮอลัสสคีมคาชาเบิร์ด ไอโลงครับสองใบฮาร์ดบีด แล้วก็ไวรัสไอ้พวกนี้นะไอ้นี่นะธาตุมืดนะไอ้นี่เหมือนจะเล่นได้หลายอย่างมากๆนะถ้าโดนนี่อาจจะลำบากน่าดูแล้วก็เป็นอันนี้อ๋อนี่มีนี่นะโลแบ็กครับ ก็คิดว่าน่าจะใส่มาเยอะเกินไปหน่อยเลยน่าจะอยากเล่นหลายอย่างเกินไปนะจนแบบ deck มันแบบเริ่มเป๋นะเพราะว่า ส่วนตัวถ้าเกิดบอกว่า deck ที่แบบเป็นสองตีผสมกันนะมันไม่ควรเกินสองตีป่ะสองตีนี่ก็หนักมากๆนะอาจจะว่าได้หกสิบใบมาเขาเลยใส่มาเยอะนะ เอ็กต้าก็เป็นพวกตัวของ Tearlament นะก็ไม่น่ามีอะไรแปลกประหลาดครับแต่ว่าที่น่าแปลกใจคือมีงูครับ งูเนี่ยแต่ว่าไม่เห็นจะมีการ์ดฟิวชั่นป่ะพลาดตรงไหนไหมมีแค่เมตาโฟฟิวชั่น ก็ไปก็ไม่ได้อะไรใช่ป่ะ ไม่แน่ใจว่าใส่มาทำไมอาจจะยังไม่ได้ไม่รู้จะใส่อะไรเพิ่มเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ deck Tearlament นะก็เดี๋ยวไปดูไตสองต่อครับ อันนี้ก็เป็นไตสองนะครับตอนนี้เริ่มก่อนบ้างนะมือแรกครับค่อนข้างดีครับมีสองก๊อกนะมีเป็น Awakening ครับกับฟิลคู่กับมังกรนะครับเล่นได้สองรอบเลยนะถ้าเกิดโดนขัดปุ๊บก็ยังพอไปต่อได้บ้างนะส่วนสเปเฮดก็ถ้ามีฟิลก็สเปได้นะน่าจะพอช่วยได้แล้วก็เอเลดครับ จากที่เล่นๆมาครับการที่เอเลดขึ้นมือกลายไปว่าดีกว่ามาแปะนะเพราะว่ามันขึ้นมือเราเซตปุ๊บฝั่งข้ามก็ไม่รู้คืออะไรใช่ปะล่ะแต่ถ้าเกิดเอาแปะปุ๊บเนี่ยฝั่งข้ามก็จะรู้แล้วว่าตาหน้าโดนแน่ๆครับเพราะงั้นขึ้นมืออาจจะดีก็ได้นะแต่ว่ามันใส่เอาใบเดียวใช่ปะล่ะตัวนี้เริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับก็ทดสอบนะ Awakening ครับเอาฟิลแปะที่ฝั่งข้ามโอ้ยเรียบร้อย ก็ถ้าโดนเป็นพวก อูลาลาเนี่ยเราก็มีไม้สองที่เรารอไว้ใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดโดนแม็กซี่ปุ๊บเนี่ยทีเนี้ยจุ้งเลยเพราะว่า มันไปต่อไม่ค่อยได้นะแต่ว่า เดี๋ยวเราไปเล่น turn ฝั่งข้ามก็ได้ครับเราแค่เซตธรรมดาครับตัวนี้โชคดีครับที่เราจั่วสเปเฮดมานะมัน normal ได้ใช่ไหมแล้วก็เซตเป็นเอเลดเลยไม่ต้องทำอะไรครับตรงนี้เดี๋ยวพอฝั่งข้ามเริ่มเล่นปุ๊บใช่เราใช้มังกรครับระเบิดฟิลสเปรย์แล้วก็ขึ้นฟิวชั่นได้สามตัวนะกลายเป็นว่าโชคดีมากครับที่ไอ้คู่นี้ขึ้นมือนะถ้าเกิดแบบไม่มีเอเลดเนี่ยเราก็จะเล่นใน turn ฝั่งข้ามไม่ได้เลยใช่ปะล่ะตรงนี้ก็ฝั่งข้ามครับเริ่มเลย เป็นหนึ่งครับ ก็เป็นซอสโซนะซอสโซนี่ก็ไม่เจอแบบนานนานนะแต่ว่า ตรงนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะถ้าเกิดแบบเราฝั่งข้ามสร้างโทเค็นปุ๊บเนี่ยเราใช้มังกรครับระเบิดฟิลสเปรย์ปุ๊บแล้วก็ฟิวชั่นขึ้นเป็นเวดอสเลยเคลียร์บอร์ดน่าจะพอได้อยู่ อ่ะฝั่งข้ามโชว์เป็นไทอาร์ด้วยครับไม่โชว์ลองยวนนะก็อาจจะพอเดาได้ว่าไม่มีลองยวนนะ มังกรครับระเบิดฟิลเลย รีโซฟ แล้วก็เอาเป็นอีไทตี้มาใช้ครับ แล้วก็โมเยนะสร้างแค่ครับตรงนี้ฟิลครับสเปนหนึ่งตัวสเปนผู้หญิงครับตามสูตรเลยแล้วก็ search ของมาเล่นนะ แล้วก็ chain ต่อครับด้วยเอเลดนะสั่งฟิวชั่นเลยครับเราได้ระเบิดบอร์ดปุ๊บแล้วก็เต็มที่ครับสมมติว่าฝั่งข้ามมีเป็นลองโยนเนี่ยลองโยนลงปุ๊บใช่ถ้าเกิดเขาทำเป็น บาลอนเนี่ยยังไงบาลอนสู้มังกรไม่ได้ครับเพราะว่ามังกรเราฟิวชั่นมาด้วยท่าเนี่ยใหญ่กว่าบาลอนใช่แล้วก็การเล็งการทำลายจากเอฟเฟกต์มอนครับเพราะงั้นบาลอนทำอะไรไม่ได้ครับ อย่างแย่คือถ้าเกิดเจอเป็นไอตัวเชนยิงใช่ไหมชื่อเชนยิงปลาตัวใหญ่อะไอตัวนั้นรีมูฟไม่เล็งน่าจะเจ๊งได้เหมือนกันก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปครับ Resolve เลย ฟิวชั่นนะเป็นเวดอสครับ หลักผู้หญิง search search เป็นเวทโมนะเล่นคู่นี้เล่นต่อได้เหมือนกัน แล้วก็มังกรครับระเบิดบอลเลย โอ้ยไอหมอนี่ รู้ดีนะตับขาหลอกนะโชว์เป็นไทอาครับแล้วก็ถือลองโยนไว้นะ ตัวนี้ลองโยนสเปรย์ครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้เดือดร้อนเท่าไหร่ครับเพราะที่บอกเมื่อกี้ครับบาลอนมันสู้มังกรเราไม่ไหวนะ ทิ้งไทอาครับสเปรย์ แล้วก็ synchro ครับขึ้นเป็นบาลอนเลย แล้วก็ลองโยนครับพันสองนะ แล้วก็เป็นบาลอนครับบาลอนก็ทำลายการครับอันนี้ถือว่าฝั่งข้ามเขาน่าจะไม่รู้เทคการ์ดเรานะเพราะว่าไออีเทอร์ตี้เนี่ยไม่เก่งเท่าไหร่นะใบเก่งจริงคือเอเลดครับแล้วใส่แค่ใบเดียวนะถ้าเกิดเขาทำลายเอเลดปุ๊บเนี่ยอาจจะสู้ยากมากๆครับแต่ตรงนี้เขาเลือกทำลายใบนี้ก็ช่างเขาครับไม่เดือดร้อนนะ อ่ะพันเลย เข้าเธอครับ โจเลย โจเป็นชีนิวนะชีนิวก็แต่ตรงนี้เราก็พอเล่นได้ครับแต่ว่าตรงนี้ครับไอบาลอนมันน่ารำคาญนะเราตีบาลอนทิ้งไปก่อนเลย battle ครับตีเลย โอ้โกลเด้นซอสโซนะ ไอ้นี่มันอ๋อถ้าเกิดประกาศโจมตีนะไม่จำเป็นต้องตีพวกซอสโซนะตีใครก็ได้ครับสเปรย์ปุ๊บแล้วก็ negate โจมตีได้เลย ก็ช่างมันครับไม่ตีก็ไม่ตีนะเราเล่นไปเรื่อยๆครับตรงนี้แปะ field ครับบาลอนไม่ต้องกลัวนะถ้าเกิดบาลอน negate field ปุ๊บเราได้สเปรย์เหมือนเดิม แล้วก็ใช้เป็นเวทโมครับ อันนี้เริ่มประหลาดใจแล้วว่าทำไมฝั่งข้ามเขาถึงให้เราเล่นนะเพราะจริงๆมันก็ น่าจะ negate ได้แล้วปะ ตัวนี้ไม่สนใจครับไปต่อนะเป็นมังกรครับระเบิด field สเปรย์เลย แล้วก็ field ครับอ่ะตรงนี้ก็เป็นช็อตสำคัญครับตรงนี้เขาก็ negate ได้แต่เขาก็ไม่ negate นะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขารออะไรอยู่นะ อาจจะรอคิงก็ได้ตรงนี้คิงโกเทครับสเปรย์เพื่อนหนึ่งตัว ก็ไม่ negate อยู่ดีนะไม่แน่ใจเลยว่าตอนนี้ ตอนนี้ไปต่อครับเราเขาไม่ negate ครับเราก็ไปของเราเรื่อยๆนะชาแม่ครับยัดสาม search field ก็ยังไม่ negate นะยังนิ่ง แล้วก็แปะ field ครับไปต่อครับยาวๆ และตรงนี้ monster ฝั่งข้ามเป็นเผ่าไฟครับเพราะแปะ field ใช่เราใช้ ไอตัวเอเลครับฟิวชั่นครับตรงนี้โอกาสสุดท้ายที่จะ negate ละถ้าไม่ negate ตรงนี้เขาจะทำอะไรต่อไม่ได้ละ ก็ยังไม่ negate นะน่าเสียดายนิดหน่อยนะตรงที่ไอเวดอสเนี่ย มันบอกว่าใช้ monster เผ่าไฟครับเลเวลเก้าหรือต่ำกว่านะซึ่งไอบาลอนเนี่ยเลเวลสิบนะตอนแรกกะว่าจะรวบทั้งบอร์ดเลยแค่แต่ว่าดาวมันเยอะก็ช่วยไม่ได้นะแต่ว่าตรงนี้พลังเราใหญ่ละ ตอนนี้สุดท้ายแล้วครับเวดอสครับระเบิดบอร์ด อ่ะเรียบร้อยจะมา negate ตอนนี้ก็ไม่สนใจไม่ทันเลยละเราใช้เอฟเฟกของเวดอสครับส่งการ์ดหงายที่ไม่แก๊กมาหนึ่งใบลงหลุมครับทำลายทิ้งเลย resolve ครับ อ่ะรอบนี้ก็เบิ่มๆนะแต่ว่าน่าเสียดายครับที่เราตีไปแล้วนะตรงนี้เดี๋ยวเก็บไว้ตีตาหน้ากันนะครับคิดว่า ด้วยความที่เป็น Swordsoul ครับมันไม่น่าจะสู้บอร์ดนี้ได้มั้งเพราะว่าเต็มที่ก็เป็นโปรตอสใช่ไหมโปรตอสมันก็ทำลายครับแต่ว่าพวกนี้การทำลายนะเพราะงั้นไม่น่ามีปัญหาอะไรละมั้ง End phase ครับ field ยัด field จั่วหนึ่ง โคจั่วไปที่มาไอ้นี่ใช้ไม่ได้แล้วนะ ไม่หนึ่งครับอ่าผ่านเลยครับแปลว่าจั่วของมาไม่สู้นะตรงนี้ฝั่งข้ามผ่านครับแปลว่าเขายอมแล้วเราก็ไม่ต้องไปลีลามากครับเราตีได้เราตีเลยรีบจบนะ ขอจั่วแม็กซี่นะน่าจะเจ็บปวดรวดร้าวน่าดู ไม่ได้ครับเราก็รีบๆตีนะแต่ก็ยังอย่าลืมไล่ damage นะเผื่อเกิดเหตุพลาดพลั้งครับ เพราะแบบตอนใกล้จะชนะแบบใกล้จะชนะมากๆแน่ๆครับเราจะชอบแบบประมาทนะแล้วก็เล่นแบบรั่วๆไปครับบางทีฝั่งข้ามอาจจะรอจังหวะนะเพื่อที่พลิกช็อตสำคัญกันเลยนะแต่ว่าตรงนี้ฝั่งข้ามคงไม่เหลือแล้วแหละก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็น Swordsoul นะอ๋อปีนี้เดี๋ยวใบนี้ไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน main deck ครับใบแรกเป็นเวเลอร์หนึ่งใบครับล็อกเบิร์ดนะล็อกเบิร์ดเนี่ยจะเป็น hand trap ที่สำคัญใน meta ถัดไปครับเพราะงั้นก็เอามาเตรียมๆใช้ไว้กันบ้างก็ดีเหมือนกันนะ ไอ้มังกรดินครับแม็กซี่สองอุระสอง มังกรน้ำครับโมเยไทอาอีเคเซียครับ โกลเด้นซอโซแล้วก็ลองยวนไอคนนี้แทบไม่เคยเห็นคนเล่นเลยนะ แล้วก็มังกรมืดครับมังกรแสงไอริส แล้วก็อาร์บิสครับไอนี่ก็ไม่เคยเห็นคนเล่นเหมือนกันนะแปลกดีเหมือนกัน ดิบิลูครับ ไอโปตอสทันเดอร์โบฮาปี้ชุบชีวิตอันนี้เวท search ของพวกเทนยีใช่ไหม แล้วก็เป็นเวท search Swordsoul ครับอันนี้ชุบใช่ไหม ชี้ Swordsoul ในหลุมก็คือชุบได้นั่นแหละแล้วก็คนนี้ ถ้าเกิด control monster synchro ครับชี้การ์ดหนึ่งใบบนสนาม โอ้รีมูฟนะ move หลุมได้ด้วยอ๋อเสียดายไม่ใช่เวทเร็วนะถ้าเป็นเวทเร็วอะเทคเนี้ยโคตรเก่งนะ แล้วก็ถ้าเกิดฝั่งข้าม control monster พิธีกรรม fusion synchro Xyz หรือมอนลิงสามารถรีมูฟ monster synchro หนึ่งใบในหลุมเอากลับขึ้นมือได้นะมารีมูฟซ้ำอะไรอย่างงี้ก็น่าจะพอได้มั้งติดชื่อ Swordsoul ด้วยนะน่าจะ search ได้หรือเปล่า ถัดไปก็เป็น ไอ Dragon Circle ครับเปลี่ยนตัวนะแล้วก็เป็นอิมเปอร์ครับกับแบ็กเอาท์เอ็กต้าก็เป็นพวกตัว synchro นะครับเป็นแปดดาวสิบดาวแหละก็ตามสูตรของพวก Swordsoul นะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Ashened วันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ